มาดูกันต่อในเรื่องของการดูแลในเรื่องของด้านของเกษตรแปรรูปนะคะ ชูอัตลักษณ์ท้องถิ่น หนุนในเรื่องของ soft power นั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งตอนนี้ soft power กำลังมาแรงนะคะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นของดีของเด่น หรือว่าในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ของกินของใช้แฟชั่นนะคะ ค่อนข้างที่จะกำลังมีการผลักดันในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ นายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยในระหว่างที่มีการลงพื้นที่ที่ภาคเหนือนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ว่าได้ดำเนินการสั่งการให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือว่าดีพร้อมนะคะ เป็นศูนย์กลางการบริการทั้งการให้คำแนะนำนะคะ ปรึกษาแนะนำ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านต่างๆ รวมทั้งมีศูนย์บริการที่สำคัญเพื่อที่จะให้บริการแก่ผู้ประกอบการ เตรียมการรับรองปัญหาอุทกภัยด้วยการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันภัยพิบัติ ให้เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ รวมถึงพัฒนาอุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพอย่างยั่งยืน ให้ได้ขับเคลื่อนในเรื่องของ soft power ด้านอาหารและก็แฟชั่นค่ะ ด้วยการสร้างแล้วก็พัฒนานะคะ Thailand Soft Power DNA ผ่าน 3 แนวทางนะคะ ก็ได้แก่แนวทางสร้างสรรค์และต่อยอดนะคะ แนวโน้มน้าวนะคะ แล้วก็เผยแพร่นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ส่งต่อประสบการณ์ใหม่ผ่านมุมมองที่สัมผัสได้สไตล์ล้านนา เพราะปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่สามารถคาดเดาได้นะคะ มีความซับซ้อนแล้วก็ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ โดยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือที่เป็นพื้นที่ผลิตสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพ แต่ว่า กลับมีพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรเนี่ยไม่มากนักค่ะ จึงเหมาะกับการเกษตรประณีต หรือว่าเกษตรอินทรีย์ที่ใช้พื้นที่น้ำน้อย แต่ผลตอบแทนสูงค่ะ ดังนั้นเนี่ยจึงได้มีการมอบหมายให้ดีพร้อมนะคะ พัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น เช่น สินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น อาหารพื้นถิ่น หัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ สมุนไพรประจำถิ่น แล้วก็วัสดุพื้นถิ่น ด้วยการประยุกต์ใช้ทุนทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญานะคะ นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยี สู่ผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงที่สร้างโอกาสทางการตลาด แล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจใหม่ ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ มาใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์การรับรู้นะคะ ผ่านการสร้างแบรนด์ แล้วก็นำเสนอเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับแหล่งผลิตนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งก็มีส่วนช่วยให้ชุมชนเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วก็เป็นการกระจายรายได้ แล้วก็ กระจายรายได้นะคะ ไปยังเกษตรกรแล้วก็ผู้ผลิตรายย่อยอย่างทั่วถึงด้วย ซึ่งก็จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจภูมิภาคอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ ซึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยก็พี่น้องที่ทำการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารแฟชั่นต่างๆนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยกำลังมีการผลักดัน เราก็ผลิตผลผลิตของเราออกมานะคะ ให้ดูดีสวยงามน่าทานอร่อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการผลักดันเนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็มีการช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยนะคะ ฉะนั้นก็จะนำไปเผยแพร่หรือว่าไปขยายต่อนะคะ ยังไงบ้างก็เดี๋ยวรอดูในเรื่องของการชูอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะคะ กับการหนุน soft power นั่นเองนะคะ